ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับสู่เบรกที่สามค่ะเฮียวี
ฮ่าฮ่า
พี่โจ
เอาจะได้ตื่นกันบ่ายๆแบบนี้เผื่อบางท่านทานข้าวอิ่มแล้วหนัง
ฮาไง
มา
ท้อง
ง่วง
อย่างมาอย่างน่า
ตึง
นอน
กลัวเลย
อ่า
ตาก็หย่อน
มา
ตาก็ย้อน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้ครับวันนี้ตรงกับ
มีอะไร
เช่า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 หน่อยเช่าเช่าหน่อย
รายการเรา on air ออกอากาศวันอาทิตย์
อ่า
ค่ะ
แต่ผมไม่ถามเรื่องวันอาทิตย์
ครับ
ผมถามผู้ชมทางบ้านแล้วก็อีกสองท่านที่อยู่ข้างๆผมนี้
อืม
อ่า
เสาอะไรสั้นที่สุด
เสาอะไรสั้น
เสาอะไรสั้นที่
ผิด
ที่สุดอย่าพึ่งดิยังไม่ได้ตอบเลย
ยังไม่ตอบเลยอ่ะ
เอาวัยรุ่นใจร้อนนะ
เสาที่ถูกตัด
ผิด
เสา เสา
ยอม
เนี่ยเสา
ยอมไปเลยยอมไปเลยเราอะอย่า
อายยก็ได้
นี่นี่
อย่าคิด
เสา
นี่ออกหาผิดครับเสาที่สั้นที่สุดคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูสิ
คุณผู้ชม
พูดฟิตเฟยคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะครับเสาที่สั้นที่สุดนั่นก็คือ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
ฮะ อะไรนะขออีกรอบ
เสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์
เออ
อ๋อ
วันหยุดไง
ถ้ายาวกว่านั้นหน่อยคืออะไรหรือเปล่า
อะไร
อืม
เสาร์อาทิตย์จันทร์เอายาวกว่านั้นนิดไหม
เสาร์ที่จันทร์คัน
ถ้ายาวกว่านั้นน่ะ
สวัสดีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้โห
stop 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 อันนี้เป็นแค่คำถามน้ำจิ้มเล็กน้อย
สุดยอดวิว
เออ
ถามคำถามต่อไปดีกว่าครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้บริหารสมองในช่วยบ่ายๆแบบนี้
อันนี้เรียกบริหารเลย
บริหารสมอง
นี่ไงสมองทำงานอย่างไร น้ำอะไรที่ต้องกินเดี๋ยวนี้
น้ำปลามีประโยชน์ไม่มีโทษกินแล้วไม่ท้องอืดทำลายกระเพาะ
อืม
ไปอยู่กับ
ง่ายๆโดนๆรักสุขภาพนะครับโจโจ้
ไปอยู่กับคุณหมอดีกว่า ไปอยู่กับคุณหมอดีกว่าผิดพอแล้วคำตอบเลยมันจะยาวเยอะขนาดนั้นเอา
น้ำปลา
น้ำ
ตาเรานางงาม
น้ำโคคาโคล่า
โคคาโคล่ะต้องกินเดี๋
อ่า
นี่
ยวนี้จริงๆอยากจะอยากจะตอบน้ำดื่มตาสิงห์เหลือเกิน
นี่ เออ
แต่ผิดครับผมทั้งหมดที่ตอบมาผิด
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำที่ต้องกินเดี๋ยวนี้นั่นคือน้ำชามะนาว
<laughs> ชามะนาว อ๋อ
ชามานาวชามาตอนนี้
อ่ะ
มะนาวโอเค
ชามะนาว
ดูเล่นผสมคำทั้งไทยอังกฤษมั่วไปหมดเลย
เออ
ก็อยู่อาจารย์เยอะผมก็ซึมซับมาเลย
แต่ make sense make
ให้ซับ
เออ
sense
มัน
เออสับสับสับ
เออ
เอาวันนี้
มาที่คลิปวิวเลย
ใครที่จะมีคลิปมาโชว์
อันนี้หาไปแล้วอันนี้หาไปแล้ว
วิวก่อนวิวก่อนวิวก่อน
อ่าเชิญครับ
ไม่ได้มันเสียสลายผู้หญิง
ยินดีจัดไป
Lady first
อ่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบฮ่าฮ่า
เฮ้ย
โห
ยังเลยพี่โจเอาง่ายๆพี่โจเคยกะระยะทางผิดไหมบางทีแบบเดินๆอยู่แล้วแบบไปชนกระจกอะมองไม่เห็นเงา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เคยมีตกท่อบ้างสองสามที
จริงเหรอพี่โง่มาก
ครับผม ดูคลิปดีกว่าครับคุณผู้ชมครับไปชมคลิปกันครับไปชมคลิปกันครับไปชมคลิปกันครับผม
นี่เราคลิปนี้คลิปแรกสุนัขพี่โจ
มันก็วิ่งมาปกติทำไมอ่ะ
ใช่อ่าตัวแรกกระโดดข้ามไป
โอ้นี่โดดนี่โดดอย่างฟินเลยเนี่ย
โดดสวยด้วย
ก็น่ารักดี
โดดฟินมาก
ตัวที่สองเฮ้ยว้าจุบ
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหน้าคือหน้าแบนอยู่แล้ว
หมาปักอ่ะ
แล้วหน้าไปกระแทกกับ
นี่มี replay อ่ะคุณวิว
เฮ้ยปุก
โอ้โหตายแล้ว
โอ้ย
มีมึนอ่ะพูดเลย
คือหมาคือสุนัขตัวนี้ต้องไปทำเลสิกนะฮะ
มีเดินเป๋เลยครับผม
เลสิกอย่างเดียวไม่พออาจารย์สงสัยต้องไปเสริมดังเพิ่มด้วย
ไปแก
โอ้โหจะเต็มเต็มเลยอ่ะ
หมาพันปักคือหน้าเขาก็แบนอยู่แล้วไง
ใช่
แล้วไปกระแทกกับไม้พี่ดูดิ
เออ
บุบเข้าไปข้างในเลยนะเขาเนี่ย
ไหนๆเป็นเจ้าของเรื่องแล้วลองแบบว่าทำเหมือนหน้าหน้าปักดิ
ทำไม่เป็น ได้ปะยังไงอะ
ปากก็ขึ้นมาหน้าปัก พอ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุณผู้ชมเมื่อกี้เขาหาหาบนความทุกข์ของคนอื่นแล้วนะฮะมาดู
อ่า
ไม่ได้ความสุขของคนเออเขาเรียกว่าดูแล้วแบบว่ามีความสุข
ทุกข์ของสุนัขไง
แล้วของอาจารย์นะแต่ว่าของเขาเนี่ยดูของดูของเราหน่อยดิดูของเราหน่อยดิ
เออของของตัวเองนี่ มีเรื่องอะไร
อะไรไม่มีดิ
เจ็บคอ
ลืมวันนี้ลืมเอามาทำปัดใหญ่มีเปล่า
อ่ามีเปล่า
ให้คุณไปสักอันหนึ่งก่อน
เอาของผมก่อนนะ
อ่าพี่โจก่อน
อาจารย์
คุณและผมและคุณอีกที
พี่โจ
อาจารย์เอาอย่างนี้ดีกว่ารู้จักเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ไหม
รู้จัก
รู้จัก
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์นี่เขาจะเป็นโชว์แบบอลังอลังใช่ไหม
เป็นนักมายากล
อลังการงานสร้าง
อ่
อืม
นักมายากลที่แบบว่าอลังการอะแ
า
อ่า
ต่วันนี้ครับผมมีคลิปที่เรียกได้ว่าเป็นมายากลขั้นเทพมาฝากคุณผู้ชมกัน
อ่า อันนี้เป็นเดวิดคอลฟิล
ลองไปดูครับ นี่ฮะดูครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
นี่คือลูกตุ้มยักษ์นะครับ
ลอยได้อ่ะ
ลูกแก้วยักษ์
โอ้ย
อ้าว
นี่เป็นเดเดวิดหัวตะหลิวนี่เองนะฮะ
เดี๋ยว หัวตะ
เนี่ย
เขาเรียกว่าตะลุ่มพี่โอ้โห
แถวบ้านเรียกตะลุ่มเหรอ
ตะลุ่มคนต่างจังหวัดเขาเรียกถูก
พี่เรียกทัพพียักษ์นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ทัพพีทัพพีทัพพี
ดูฮะอันนี้คือเนี่ยเขารู้จักวิธีการใช้เทคนิคในในการเอามือบังเห็นไหม
ตะลุ่ม
เอ่
นั่นน่ะสิ
อ
อ่าอันนี้เนี่ยสามารถไปฝึกฝนได้นะ
จะบอก
ชื่อก็บอกแล้วเป็นน้ำเป็นมายากล
ครับ
อ่า
อ่าถูกต้อง นี่ไงคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปหาอุปกรณ์อะไรแพงๆมาตะหลิวทัพพีในครัวเนี่ย
คือเมื่อกี้มันเป็นวิธีชักออกมานะ
อ่าลองดูลองดู
อ่าเราก็เล่นกันดู
ไปฝึกกันได้ไม่อันตรายครับน้องๆลองดู
อ่า
ครับเอาเวลาไปฝึกทำกับข้าวน่าจะ work กว่านะฮะคุณผู้ชมฮะ
อ้าวโจ้โจ้
ก็ต้องมีความสุข
อ่ะ
ซึมดิซึมพีรพลซึม
พอไหมคะ
ของคุณมัน fake อ่ะผมไม่ชอบพวก
ซึม
fake fake
โอ้โห
แบบมาหลอกประชาชนแบบนี้ผมว่า
มีอะไรมีอะไร
จะคอยดู
อันนี้มันของปลอมเดี๋ยวดูของผม
เมจิก
ของจริงเหรอ
เล่นจริง
เล่นจริง
หล่อจริง
หล่อจริง
รอจริง
ไม่มีเทคนิค
อย่ามา
ว้
ไม่มีมุ
โม้
าวอะไรอะพี่
ก
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอาพวกสตันแมนแล้วเอาไม้มาตีนั่น
เดี๋ยวพาไปดูพี่ตูนเนี่ยไป
จริงเหรอ
เอาไม่ใช่พี่ตูนพอดีพี่ตูนชอบตีปิงปอง
พี่ตูน
จะพาไปดูปิงปอง
พาไปดูปิงปอง
ก็ทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
จะสอนอะไรอย่าง
เอาแล้วซ่อนแล้วซ่อน
อย่าเพิ่งตัดสินก่อนเห็นของจริง
แต่
นี
เขาก็พูดได้ไงคุณผู้ชม
่
อ่ะลองไปดูครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ ดู
นี่
ดูหนุ่มเสื้อสีฟ้าดู
ฟ้า
ดู
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ดู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทัน
ดู
หัน
ดูลูกสวน
เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ย
ของ
หมุนตัว
โอ้ย
เดี๋ยวนะ ปิงปองเนี่ยผมเคยเล่นอันนี้เขาเรียก backhand forehand มันมีใช่ไหมแล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศามั่วแฮน
มั่วแฮน
มั่วแฮะ
ไม่ไม่มั่วหรอกอันนี้ฝีมือ
เออ
อ่ะ
ก็ดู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 
อึ้งเลยอ่ะ
ดู
ก็เนี่ยอ่ะอันนี้ตบปุ๊บ
โจโจ้ โจโจ้ดู
ใช่แล้วลงด้วยนะ
โอ้อันนี้
โจโจ้อึ้งโจโจ้อึ้ง
แล้วนี่รับไม่ได้
อันนี้ต้องยอม
สุดยอด
ยอม คือปกติเนี่ยอันนี้เขาเรียกยังไง forehand ใช่ไหม
อ่า
อ่า forehand อันนี้เวลาตีปิงปองนี่เรียก backhand
อืม
เหมือนที่อาจารย์ทำนี่สามร้อยหกสิบองศา
อ่า
ใช่เดี๋ยวมาเสร็จปุ๊บ
อืมเขาถนัดท่าเนี้ยท่าเนี้ย
พัวอ๋อครับผมสามร้อยหกสิบองศานี่ข่าวพยากรณ์เปล่า
ท่าเนี้ยท่าทัด
ไม่ใช่ปิงปอง
ทีวีไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
คุณอย่าไปล้อเขาเป็นพี่ชายผม
ครับผม
ไม่ได้หรอก
คุณชื่นชมเขาไหม
ไอดอลผมเหมือนกันครับผม
อ่าไหนละไหนเล่าไหนไหนไหนเรียนแบบดิ
นี่คือ
ทีวี สามร้อย
สา มร้อยสิบองศาวิวเคยถาม
ขอโทษขอโทษ
วิวเคยถามว่า
ขอโทษครับพี่
ว่าทำไม
ขอโทษทุกกองเลยพี่
วิวเคยถามมาว่าทำไมแบบต้องพอยขาใช่ไหม
อ่ะ
เขาบอกมันคือเป็นท่าทางของเขาคนจะได้จำได้
ไม่ใช่
เอาอย่างนี้สมมุติโจโจ้จูดุยอันนี้ด้วยความเคารพกับพี่แซคนะฮะ
พี่แซคขอโทษครับ
ไม่ใช่ขอโทษคุณชอบเป็นไอดอลก็ไปขอโทษทำไมหรอ
อ่านกันเต็มที่นะ
อันนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นคุณทำรายการทีวีสามร้อยหกสิบเอ็ดองศา
หกสิบเอ็ดเหรอ
เพิ่มมาอีกอันหนึ่งอ่ะนี่คือขำๆนะคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
เออ
ถ้าคุณมีรายการของคุณเอง
อ่ะ
พยากรณ์อากาศ
อ่ะ
เพลงไตเติ้ลมันเป็นเพลงอะไร
ตัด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 
เออ
ตัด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 
นี่ นี่พยากรณ์อะ
ตัดตัด
นี่คือ
รายการทีวีสามร้อยหกสิบเอ็ด
สามร้อย
องศา
แล้ว
มี มีครึ่งวง
แล้วแล้วมาถีบผมทำไม แล้วมาถีบผมทำไม
โอ้ยขอโทษครับอาจารย์ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับเจ็บตรงไหนป่ะครับ
ทีวีสามร้อยหกสิบเอ็ดองศา
โดนซะ
ไป เจอเป็นปอมแล้วมาเร็วให้คุณผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ
สุดท้ายนะ
มีอะไร
อ่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยไม่อยากเจอครับ
เป็นสิ่งที่โจเก่งมากฮะคุณคุณผู้ชมฮะ
คือ
อืม
หลอกลวง
โอ้โหเสียหมด
อุ้ยเสียคนเลยอ่ะ
ตลกธรรมะธรรมโมอย่างผมจบวะ
ธรรมะธรรมโมเที่ยงคืนอยู่ไหนครับ
อยู่บ้านนี่ครับผม
ผมได้ข่าวอยู่แถวที่ที่เขาไปออกออกกำลังกายกัน
สองเล่มนี่วางอยู่ตรงหมอนเลยเปิดฟับฟับฟับ
อะไรเหรอ
เอฟ เอชเอ็ม
ซื้อพระเหรอ
อีกเล่มหนึ่งก็เป็นรัชนั่นเองครับ จะบ้าเหรอครับ องค์ใดพระสัมพุทธเจ้า
อ๋อไม่บอกสวดมนต์
อ๋อสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์อ่า
ครับผม เนี่ยครับผมจะพาไปดูผู้ชายคนนี้คือพ่อค้าขายไอศครีมฮะที่
ค่ะ อ่า
เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ย
เรียกได้ว่ากวนที่สุดเขาใช้ไม้ยาวๆเนี่ยคอยตักไอศครีมครับแล้วดูฮะลีลาไอ้หนูไอ้หนูจะเอารสอะไร
อ่านี่ไม่ยาวๆถาม
คือเขาพยายามจะแกล้งไอ้
ฮะเอาช็อกโกแลตเฮ้ย
หนุ่มใส่แว่นเนี่ยนะ
อ่าโอเคได้แล้วเอายังอ่ะ
ผมเป็นคนขายไอติมดีกว่าพี่แชมป์ภาคเป็นเสียงไอ้หนุ่มคนนั้น
ให้วิวภาคแล้วกันวิวชอบเล่นตลกเอาไป
โอเค หนูหนูจะเอารสอะไรล่ะลูก
เอาทั้งสี่รสเลยค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวลุงจัดให้นะ
ผสมผสมกันนะคะ
อ่ะ โอเค ยืดมือมาเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมลุงตรงเนี้ย
เฮ้ย ไอ้หนูรอแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงคิวเดี๋ยวอาให้คนนู้นเอาทิชชู่ไปเช็ดก่อน
ทำไมลุงมีหลาย ทำไมลุง
อ้าวเป็นไงเล่า
ทำไมลุงมีหลายกรวยจัง
นี่ไงนี่คือเทคนิคในการเขาเรียกว่าเป็นการเรียกลูกค้าครับอาจารย์
นี่ยังไม่จบนะวิวต่อยัง
จริง โอ้โหอ๋อ
ไอ้โอเคงั้นเอา
ใส่ไว้
แปะ
อันนี้ไปนี่สมน้ำหน้าแกแกหิวนักใช่ไหม
โอ้โห ไม่ได้หิวอย่างนั้นหิวต้องปาก
เช็คแฮทเอ้ย สุดท้ายได้ครับ
โอ้โห
ตะกี้เนี่ยใช้เวลาเนี่ยผมดูแล้วร่วมๆหนึ่งนาทีกว่าจะได้ไอติมกรวยหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
เป็นเป็นพรสวรรค์
ครับ
ใช่เก่งมากเก่งมาก
นะครับ
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดน้าคนนี้เนี่ยมาอยู่เมืองไทยเนี่ยคนต่อคิวเนี่ยจะ enjoy เหมือนกับพ่อหนุ่มเสื้อฟ้านี่หรือเปล่า
ไม่อะ
แล้วดูนะแหมที่ผู้หญิงเสิร์ฟไวเชียพี่ผู้ชายนี่เล่นเล่นมุกเยอะ
หยอกหยอกเขาก็หยอกหยอก
นิดนึง
เล่นมุกเยอะเล่นมุกเยอะเล่นมุกเยอะ
เหมือนลูกเหมือนหลานอย่างนี้ อ่า
โอ้โห
นะฮะ
นะครับขอบคุณโจโจ้จูดุยมากนะ
คลิปนี้
ครับผม
ฮะ คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเฮียวีฮาบวกฮือฮือฮือฮาฮา
ครับ
ฮาฮาฮือฮือ
ค่ะ
ครับ
มีอะไรก็คุณผู้ชมฮะถ้าเจอคลิปเจ๋งๆอยากให้พวกเรานำมาเล่าสู่กันฟังคุณผู้ชมฮะส่งมาที่อีเมลข้างล่างนี้คุณผู้ชมครับและเดี๋ยวช่วงหน้าฮะบันเทิงบันเทิงเดี๋ยวไปดูครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะมีอะไรเด็ดๆในช่วงบันเทิงบ้างจัดไป
ไป
เด็กแปดขวบคนนี้ดีกว่าเขาอยากเลี้ยงแมลงสาบค่ะความฝันเขาไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะคะ
บ้า ครับ
เมื่อกี้ไปถามเนี่ยบอกว่าอ้าวเราอยู่มีความฝันยังไงต่อไปบอกอ๋อก็จะเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะตอนจบมหาวิทยาลัย